ข้าว ขิงละ <laughs> มีคนบอกขิงละ ขิงละ เลย ไปไหนอยู่กำลังไปไหนเนี่ย
ไป
พารุ่นน้องไปกินข้าวอ่ะดิ
ที่ไหนอ่ะ
น้องไปกินข้าวอ๋อที่ไหนคะ
บอกไม่ได้ ใกล้ๆค่ะ
ที่ไหนนะ
แบบใกล้
อืม อืมได้เลย
แล้วน้องน้องไปกับใครบ้างอ่ะวันนี้น้องฮอลแลนด์
เดี๋ยวหนูขับรถไป เองค่ะแต่ว่าหมายถึงใครอยู่ในใครจะไปด้วยใช่ไหม
ๆใช่
ใครมั่งอ่ะ
เออ
มีสวยๆไหม
อยู่
มีจำๆไหมแบบนี้ไหม
เพื่อนหนูสวยทุกคน เพื่อนหนูสวยทุกคนพี่
อ๋อ
เพื่อนหนูสวยทุกคนพี่ เดี๋ยวมีนีน่าจ้าจ้า หนู <laughs> มีแค่นี้อยู่มีแค่นี้เฉย
จ้าจ้าคือใครจ้าจ้า
ก็เป็นเพื่อนที่ร้องเพลงด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะ
อ่า เคลื่อนขอแวะซื้อกาแฟหน่อยนะ
ใช่
แต่พี่นิกกี้รู้จักนีน่านะคะ
เจอตั้งแต่เด็กแล้ว
เออพี่
แบบตอนนั้นอะไรละ
นี่รู้จักนีน่าใช่ไหมใช่พี่มีน่าจ้าจ้าเดี๋ยวคินไปด้วย
อืมใช่มีคินแล้วก็มีแถม
ไปบ้าสรุปทำไปปะ
ไป
ไออะบอกให้มาเว้ยไอบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเลยมา
ยังไม่เคยเจอเหรอ
ยังไม่เคยนี่ก็บอกให้มาให้หมดเลยมาให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวไอพาไปบ้าง น่าเป็นโนเชื่อได้ปะ
เอาไว้วันที่มีก่อนละกัน
เวนมากค่ะเนี่ยยูรอไอก่อนเดี๋ยวเรามาขิงใหม่เดี๋ยวรอก่อนสักประมาณ
ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์มีแฟนยัง
5 ปี ยังไม่มีพี่
ไม่มีสอง
โอ้ทำไมน่ารักเหมือนโสดอ่ะ
โสด
เพราะว่า
แรงมาก เปโนเคยเห็นถามเปโนเปโนเคยเห็นมีแฟนหรือเปล่าเปโนเคยเห็นมีแฟนหรือเปล่าก่อน
คนคุยยังไม่มีเลยทำนั้นอ่ะ
เออทุกคนชอบแบบว่าทุกคนชอบบ่นในความโสดของหนูมากเลยอะไม่รู้เป็นไรกัน เพื่อนยูเพื่อนไอบอกว่าถ้าเกิดว่าเอาแฟนไปหาเพื่อนได้อะเพื่อนจะเลี้ยงโอมากาเสะเลยเว้ยเวอร์ปะ
โอ้ยก็ดี
น้องเอาน้ำอะไร ชาเขียว เคลื่อนเอาน้ำอะไรปะ
ชาเขียวหนึ่ง
คอมเมนต์ตลก
หนูชอบกินมัทฉะค่ะ มัทฉะ everyday in story
ใช่ใช่ โน
อ่านเมนเราตลกอะ <laughs> สวัสดีนะคะทุกคน โอเค ยูจะไปเย็นอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วไปเลยประมาณ
อืม
แต่ว่ายูเคยไปกินแฟตบอยอ่ะ
ยังเนี่ยคือที่เกิดขึ้นที่นัดนี้เกิดขึ้นคือไอกับจ้าจ้าบอกว่ายังไม่ได้ไปกินแฟตบอยสักทีก็เลยนัดกันว่าจะไปกินแล้วเสร็จแล้วเราก็แบบเอาไปอีกดีไหมแบบพาเพื่อนไปอีกดีไหมเพื่อนไปอีกดีไหมอะไรเงี้ย
อร่อย
แล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่เฉยเลยจากสองคนแต่ดีละ เปียโนดูง่วง ดูง่วงนะเรา ดูง่วงนะเรา ไหวไหมสาวเปิดเพลงให้ <laughs> เปิดเพลงให้เอาปะ
น่าเป็นดีเจตลอด
แป๊บนึง เปิดเพลงให้เอาปะเอ้ามันอยู่ในสายเลือด
เดี๋ยววันนี้เราไปแฟตบอลแล้วก็ เออ
ไลฟ์
ใช่ใช่
ใช่หรออัปเดตชีวิตก่อนอัปเดตชีวิตก่อนพวกเราอัปเดตชีวิตก่อน เรื่องเยอะอะ แป๊บนึงเดี๋ยวทักไปในกลุ่มดีไหมว่าแบบรู้จักพี่ชัยยาไหม
เออเห็นพี่นิกกี้บอกว่าเขาทำอยู่ไลฟ์กับพี่ฮินนี่
พี่หินใช่ไหม ใช่ใช่ได้ไลฟ์กับพี่เขาแป๊บหนึ่ง
ป่ะ
เขาบอกว่าเป็นเด็กปั้นเปียโน
<laughs> เดี๋ยวนี้พี่ฮินคนดูเป็นพันนะทุกคน
เด็กปั้นเปียโน
ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้พี่ฮินคนดูเป็นพัน
ต้องเรียกชื่อพี่เขาว่าอะไรอะ พี่หินเหรอหรือพี่เขาบอกว่าชื่อหินอะแต่ว่าไออ่านก็หินแต่ก็แบบไม่แน่ใจอะ
ฮิน พี่เรียกเขาหินตอนไลฟ์แรกแล้วเขาก็พูดว่าแบบคนนั้นเรียกว่าหินอะไรสักอย่าง
ก็พี่เขาบอกว่าหินหินใช่ไหม
หิน ใช่ใช่
โอเค
อ้าวสรุปชื่อชายาเหรอ
รู้สึก
พี่หินไม่ใช่เหรอคะ
พี่หินใช่ไหม
ชายาน่าจะเป็นชื่อจริงใช่ไหม
ชัยยาไม่มันเป็นอันนั้นปะสักไม่เออชัยยาไม่ชัยยาเป็นชื่อที่พี่เขาเล่นสักอย่างปะ
อ๋อชายาชื่อ
ชื่อ หิน
ในวงการ เหรอ
หิน หิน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 อันไหนของคุณ
ชายามาจากอะไรอ่ะ
ชื่อในวงการนี่เขาบอกชื่อในวงการ นะแป๊บนึงได้ไหม AKA ชัยยาครับ
ชายาชื่อไข่เค็มคืออะไรอ่ะ
เป็นชื่อในเขาเขียนว่าเป็นชื่อในวงการพี่หิน พี่หินใช่ไหมสรุป เฮ้ย กูเรียกชื่อคนผิดนะจริง
ทำไมถึงชื่อเป็นชายาเหรอคะยังงงพี่ไมเคิลทำไมถึงพี่ฮินชื่อว่าชายาคะ เหรอ เหรอ
ๆอะไรนะเล่าเล่าขอเสียงดังขึ้นอยากฟังบ้าง
อ๋อเหรอคะ อ๋อพี่ไมเคิลหนังให้พี่นิกกี้อะไรสักอย่างแล้วก็ชื่อชายาเป็นชื่อไข่เค็มอะไรสักอย่าง
Why
ของดีที่สุราษฎร์ อ๋อไข่เค็มใช่อ๋อเขาเลยชื่อว่าชายาเหรอเพิ่งรู้
ทำไมเล่าเล่าขอเล่าดังๆฟังบ้างฟังบ้างว่าไงเป็นเพราะอะไร
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงเบามากเลย
อะไรไข่เค็มชายาไข่เค็มมันดังในสุราษฎร์อะไรสักอย่าง บทละคร
อืม บทละคร อ่า
อะไรคุณธรรม ตลกมาก
นิกกี้ตั้งให้ครับ หิน สรุปเขาชื่อพี่เขาชื่อหินใช่ไหม อ่านในนี้แล้วยังงงอยู่เลยอะ
ชื่อหินใช่ไหมคะหนูก็เรียกว่าหินนะ
พี่ชิวราสวัสดีค่ะ ไข่เค็มสุราษฎร์
อ๋อทำไมพี่ไม่กินกาแฟ
พัทยาที่ จ้างให้
กี่นาทีอะเพื่อน โอ้ติดเหมือนกันเนาะ
ที่ละครที่พี่นิกกี้ต้องอ๋อ อ๋อหินครับพี่แมนแมนได้เลย เงียบแบบเปิดเพลงให้มัน ไปยัง เดี๋ยวนะเออออก5 โมงก็ได้ทุกคนจบ ออก5 โมงใช้เวลาขับชั่วโมงหนึ่ง แน่ๆฝนตกอุ้ยแต่ฝนซาละ แล้ว ถามผู้กับข้างๆบอกเนาะ
พ่อแม่เคยอยากเป็นผู้กำกับไม่ใช่เหรอคะตอนเด็กอะ
อุ้ยแรงมากใช่เคยอยากเป็นผู้กำกับค่ะ
ไม่ตอนนี้ก็ยังอยากเป็นไหมปะอยากเป็นไหม
ไม่ละเรียนนิเทศได้พอได้คือเราอยากเป็นก่อนเข้ามหาลัยใช่ป่ะพอเข้ามหาลัยก็แบบรู้เรื่อง รู้เรื่อง
อืม
ยากอยู่ ก็เลยมาเป็น marketer marketing ดีกว่า ง่วงเหมือนกันเนี่ยทุกคนพอตกดึกแล้วมันง่วงอ่ะ รีบมานะพวกยู
ฝนตก
มันฝนตกอ่ะ ยังแดดร้อนอยู่เลยออกสัก 5:30รอแดดหมดหูพี่ไม่ได้พี่หนูไม่สามารถหนูขับไปชั่วโมงหนึ่งแล้วฝนตกอีกน่าจะแบบนานอยู่ นี่คือกำลังบอกทุกคนว่า ยังไม่มืดเลยง่วงเลย นั่นน่ะดิ ปกติหนูจะง่วงแบบ 2 ทุ่มอะง่วงละเอาจริงๆเด็กอนามัยมากเลยอะช่วงเนี้ย จะติดนะครับใช่ไหมเอ้ยแต่5 โมงเป็นเวลาที่เราติดมาก คุณถึงยัง ไม่ต้องถาม เราจะติดละ นิ่งจังนั่นสิดูเดี๋ยวไอลงแล้วดีกว่าถ้าอย่างนั้นยังไลฟ์อยู่ไหมจ๊ะ
คุยทุกคน
บายเดี๋ยวหนูออกเลยดิป่ะยูจะมากี่โมง <laughs> ไม่กล้ากลัวออกแล้วทุกคนแบบยังไม่มีใครมาแล้วฉันอยู่คนเดียวอ่ะ
เร็วเอาอันนี้น่าก็ไปเร็ว
ใช่ไหมแล้วเราออกเลยดีกว่าเดี๋ยวเราสายเราไม่อยากสายแต่ก็ไม่อยากไปแบบ แรกๆได้เลยอยู่เท่านั้นไปคุยกันจ้า ไปเจอกันจะเจอละ